คุณพรหมลพัฒน์ นะพรหมลพัฒน์เนาะ สบายหัวขึ้นมากเลยค่ะ สงสัยไหมเกิดจากอะไร ถือโอกาสแจ้งเพื่อทราบนี่แหละครับมันอยู่ในตัวของท่านอยู่มีอยู่แล้ว สิ่งที่นั้นลุงบอกว่าเป็น พลังงานบริสุทธิ์ไม่น้อยกว่า 1% นะครับส่วนทาง WHO องค์การอนามัยโลกเขาบอกว่าเป็น internal energy แปลว่าพลังงานที่อยู่ภายในตัวของคุณมีอยู่แล้ว นะทีนี้มาเสริมกับลุงให้เองนะครับจะเป็นเสียงของลุงอากัปกิริยาของลุงมันก็เพิ่มเติมไปเปรี้ยงมันก็เป็นแรงบวก นะไม่น้อยกว่า 1% อยู่แล้วได้ไปเพิ่ม5เป็น10เป็น120ประมาณนี้เนี่ยก็แค่นี้เองครับในสิ่งที่ไม่ต้องไปไกลไปกว่านั้น พลังงานมันจะทำงานแค่นี้เองครับจึงทำให้ทางฝั่งคุณสบายหัวขึ้นมากเลยไม่พอสบายตัวด้วยทุก เนื้อเยื่อทุกเซลล์ในร่างกายทั้งหมดเรียกว่าทั้งองคาพยพไปหมดเลยเบาสบายวืด นี่แหละครับของดีมาช่วยมนุษย์อย่างท่านอย่างผมจบข่าวครับผม
นี่ผมห่างลุงมาก ผมนั่งห่างเกินไปเพราะธรรมดาผมต้องส่งได้เลย พร้อมครับ
ไป
And action
ปะ คุณรัตนาพรลุงคะ หนูเพิ่ง 23 years
ขอโทษครับ cancel โอเคเตรียมพร้อม and action
ไป คุณรัตนาพร